สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
รายการหม้อข้าวหม้อแกงเราก็มาพร้อมกับน้องๆอาสาพาลุยที่จะมาสนุกไปพร้อมๆกับพวกเราสองคนนั่นเองค่ะ เย้ โอ้โหสวัสดีค่ะน้อ
สวัสดีค่ะ
งๆเคโรกับนินิววันนี้รู้สึกยังไงบ้างที่จะได้มาลุยพร้อมๆกันกับพวกเรา
ก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะแล้วก็ดีใจมากๆเลยค่ะ
โอ้ยน่ารักมากค่ะ
อุ้ย
มาก็มาด้วยครับ
โอ้ย
มา
ถามมาก็มาด้วยเหรอครับ
แล้ว
แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้ที่จะได้มาลุยไปพร้อมกัน
ก็รู้สึกตื่นเต้นครับ เมื่อคืนก็นอนไม่หลับเลยครับ แถมผมก็
ไม่หลับ
คิดถึงรายการหม้อข้าวหม้อแกงมากครับ
โอ้ยชื่นใจมากเลยค่ะแล้วแบบนี้เคโรคิดว่าวันนี้เนี่ยเราจะได้ไปเจอกับอะไรครับ
เจอกับความสนุกและการประจนภัยครับ
แน่นอนใช่ไหมคะเบย่า
ใช่ค่ะ
งั้นทุกคนตื่นเต้นแล้วก็พร้อมลุยแบบนี้เราไปกันเลยดีไหมคะ
ไปเลยค่ะ
งั้นลุยเลยค่ะไปเร็ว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 
ลุยค่ะ
โอ้ยรอด้วยค่ะน้องๆ อุ้ยนู่นเนี่ยค่ะน้องๆพี่ไก่ค่ะผู้ที่จะพาพวกเราไปลุยสวนป่าชายเลนในวันนี้เราช่วยกันเรียกดีไหมคะ
ดีค่ะพี่ไก่ค่ะ
ดีค่ะ ไม่ครับ
พี่ไก่
พี่ไก่
ค่ะ
ว้าวมาแล้วค่ะน้องๆ
อ้าว
สวัสดี
น้องๆมากันแล้ว
สวัสดีค่ะพี่ไก่
สวัสดีค่ะ เช้าๆแบบนี้ออกกำลังกายกันมาหรือยังคะ
ยังเลยครับ
ยังเลยค่ะ
ยังเลย ตอนเช้าเนี่ยเราออกกำลังกายทำให้ร่างกายเราเนี่ยกระปรี้กระเป๋าไปทั้งวันเลยค่ะ
ทั้งวันเลยเหรอคะ ทำไมอะคะ
เพราะว่าเวลาเราออกกำลังกายนะคะ ร่างกายเราจะหลั่งสารเอนโดรฟิน หรือสารแห่งความสุข จะทำให้เราเนี่ยอารมณ์ดีสดชื่นไปทั้งวันเลยค่ะ
อ๋อมีความสุขไม่เครียดไปทั้งวันนี่เองนะคะ
เคโลออกกำลังกายทุกเช้าเลยนะครับ เคโลก็กินได้เยอะด้วยนะครับ
โอ้
ว้าว
มีกล้ามด้วย
กล้ามเลย
แล้วทามาแล้วครับ โอ้โห แข็งแรงมาก
อย่างนั้นแสดงว่าทุกคนชอบออกกำลังกายเดี๋ยวเราไปออกกำลังกายกันดีกว่า
ได้ค่ะ
ได้เลยค่ะ
น้องๆไปรอพี่ที่สวนก่อนเดี๋ยวพี่ขอไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ
ได้เลยค่ะ
ได้ค่ะ ไปค่ะทุกคนงั้นไปเตรียมพร้อมกัน
ไปค่ะ
ไปเร็วไปเร็วทำท่าไงว้าย
โอ้โห กำลังออกกำลังกายกันเลยงั้นเรามาออกกำลังกายพร้อมกันเลย
ค่ะ ได้เลยค่ะ
เริ่มจาก ยืดแขนขึ้นข้างบนเลยค่ะหายใจเข้าให้เต็มปอด สดชื่นไหมคะ
สดชื่นค่ะ
คราวนี้เรามายืดร่างกายกันค่ะ ค่อยๆหมุนนะ ช้าๆยืดขาค่ะจับเข่าขึ้นมาเลย
เราขอพักก่อนนะครับ
โอ้โห
ขอพักด้วยคนค่ะ
หมดแรงกันเลยอย่างนั้นเราไปพักกันหน่อยดีกว่าค่ะพี่เตรียมขนมไว้ให้ด้วย
ค่ะ ได้ค่ะ
โอ้ย โอ้ยเหนื่อยกันนะคะน้องๆ
โอ้โห
เหนื่อยครับ
ออกกำลังกายกันเหนื่อยๆมาเติมพลังกันหน่อยค่ะ
ได้ค่ะว่าแต่อันนี้คืออะไรอะคะ
พี่ขอยังไม่บอกให้น้องๆชิมกันก่อนแล้วบอกพี่ว่ามันคืออะไรเนาะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ชิมแล้วรสชาติเป็นยังไงบ้างคะ
อร่อยมากครับ
รสชาติเหมือนมันใส่น้ำเชื่อม
ใช่เพราะมันมีความหวานด้วยอ่ะ ขอชิมน้ำก่อนละกันนะ
อันนี้คล้ายๆฟักทองแกงบวชเลยค่ะแต่ว่า อันเนี้ยค่ะไม่ใช่ฟักทองค่ะแต่ไม่รู้ว่าคืออะไร
เหมือนผสมกับน้ำกะทิเลย
เนี่ยคือไม้พื้นบ้านอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะน้องๆไม่เคยเห็นแน่ๆเลย
ไม่เคยค่ะ
ทีนี้พี่มีเกมให้เล่นด้วย
มันคือเกมอะไรเหรอครับ
พี่นะคะจะให้น้องๆเข้าไปในสวน
ค่ะ
เข้าไปหาว่าต้นไม้ชนิดไหนที่มีรูปร่างหน้าตาแบบนี้
พร้อมเล่นเกมไหมทุกคนพร้อมค่ะ
พร้อมแล้ ว
งั้นเราไปกันเลยค่ะ
ได้ค่ะไปค่ะจำรูปร่างหน้าตาไว้นะ
ได้ค่ะ ไปค่ะ
เป็นยาวๆ
ไป
ทางไหนอะ
นี่ลองดูนะคะทั้งบนต้นทั้งใต้ต้นสังเกตให้ดีๆนะ
โอ้ย ตรงนู้นเปล่า
ไหนคะดูดีๆนะคะเอาธรรมะเจอแล้วเหรอครับ
ดอกนี้แล้วเปล่าครับ
ยังไม่ใช่นะคะ
เอ้ามันก็เหมือนที่เจอเมื่อกี้นะคะนั่นสิคะ
เต็งผิดค่ะน้องๆงั้นเราไปกันต่อดีกว่าค่ะวันนี้ต้องเจอ ช่วยกันสแกนหาแล้ว เป็นไงคะน้องๆเจอบ้างไหม
แปลว่าน่าจะเป็นต้นที่มีฝักออกมาเยอะๆนะคะ
งั้นเราขอทะ
ถ้างั้น ใครว่าคือต้นนี้ค่ะ
ต้น นี้ครับ
ใช่หรือเปล่า
เคแล้วเก็บฝักมันมาได้ครับ
อันนี้เหมือนใหญ่เกินไปนะคะ
ใช่ มันไม่เหมือนที่เรากินเลย
เฮ้ยทุกคนคะ
ลองมองรอบๆลองมองรอบๆ
เบเห็นเหมือนต้นนั้นนะคะมันเล็กกว่าอันนี้อีกใช่ไหมคะตรงนู้น
ใช่แล้วค่ะ ฝั่งนี้ที่น้องเก็บมาก็คือฝักกงกลางค่ะ เป็นป่าชายเลนเหมือนกัน
ค่ะ
ส่วนต้นตรงนู้นก็คือต้นรุ่ย
อ๋อที่เรากินกันเมื่อกี้ใช่ไหม
ต้นรุ่ย
ใช่แล้ว
คะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
มันเรียกว่ารุ่ยนะคะ ที่เรากินเมื่อกี้เนี่ยก็เป็นรุ่ยเชื่อมแล้วก็แกงบวชรุ่ยนั่นเองค่ะ ซึ่งฝักมันจะเล็กกว่าฝักโกงกางค่ะน้องๆ
ใช่แล้วค่ะ ฝักกงกลางมันจะขรุขระหน่อย ฝักรุ่ยเนี่ยมันจะเรียบแล้วก็เล็กกว่าค่ะ
อืม
ที่นี่เราปลูกพืชสองชนิดนี้ไว้เพื่อช่วยบำบัดน้ำค่ะ
โอ้
รากของมันนะคะ
ค่ะ
เวลาที่มันลงไปในน้ำเนี่ยมันจะช่วยกรองเอาตะกอนหรือสารเคมีต่างๆที่มากับน้ำดูดซึมเข้าไปในตัวมันทำให้น้ำคุณภาพดีขึ้นค่ะ
โอ้
ว้าว
ย
งั้นเราไปดูใกล้ๆกันไหมคะ
ไปกันเลยค่ะ
ได้ค่ะน้องๆไป
ไปค่ะ
ไป
ต้นรุ่ยต้นโกงกางเยอะมากนะคะที่นี่
ใช่แล้วค่ะ
โอ้ ว่าแต่คนแรกที่เอามาทำอาหารนี่เก่งมากเลยนะคะ
นั่นสินะ
ใช่ค่ะ
อืม คนไทยโบราณเนี่ยเขาค้นพบด้วยการเอาไปทำให้มันหายขมก่อน
ค่ะ
เอาไปต้มจนหายขมเสร็จปุ๊บเราค่อยเอามาทำเป็นอาหารค่ะ
อ๋อ แล้วมันมีประโยชน์อย่างไรบ้างเหรอคะ
ตัวฝักของมันเนี่ยนะคะก็นำมารับประทานได้ ส่วนตัวต้นของมันจะมีความตรงตั้งตรงขึ้นมา
ค่ะ
บางคนเอาไปทำเป็นเสา
เสาบ้านเหรอคะ
ใช่ค่ะ เอาต้นที่ขนาดใหญ่หน่อย
โอ้ทั้งต้นนี่มีประโยชน์มากๆเลยนะคะแล้วก็ฝักเล็กๆเนี่ยก็มีประโยชน์มากเหมือนกันแล้ววันนี้เราจะเอาไปทำอะไรกันดีคะพี่ไก่
ตอนเช้าเราชิมของหวานไปแล้ว คราวนี้พี่มีจานอาหารพิเศษเป็นของคาวให้เราได้ชิมกัน
เสร็จ
ใช่แล้วค่ะ อยากชิมกันไหมคะ
มี
อยากค่ะ
อยากค่ะ
โอ้ดีเลยค่ะ อย่างนั้นพวกเราช่วยกันเก็บฝักกล้วยแล้วไปทำกันค่ะ
ได้ค่ะไปเก็บกันเลย
ได้เลยค่ะมาค่ะน้องๆเอาเก็บเลยค่ะน้องๆเห็นไหมที่ร่วงตรงพื้นนะคะเยอะมาก
ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเก็บกันตามพื้นเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าบนต้นบางทีมันยังไม่แก่เท่าไหร่
อ๋อที่ร่วงคือมันแก่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อืม นั่นแหละ
เก็บได้เยอะมากๆเลยค่ะ
อุ้ยเคโลนี่ฝักเบลเลอร์เลย
ใช่ไหม อันนี้คือฝักอะไรครับ
ฝักเบลเลอร์เลย
ฝักของกงกลางครับ
อ๋อ
โอ้โห เก่งมากๆเลย
แสดงว่าเคโรได้ความรู้จากพี่ไก่สามารถแยกได้แล้วใช่ไหมครับว่าอันไหนกงกลางอันไหนรุ่ย
ใช่แล้วครับ
สรุปแล้วมันต่างกันยังไงครับ
คือถ้าเป็นดอกของกงกลางนะครับ คือจะใหญ่มากเลยนะครับ ส่วนของต้นรุ่ยนะครับ จะเล็กอันแค่นี้เองนะครับ
ใช่แล้วครับอ๋อเก่งมากงั้นเก็บต่อเลย
เอามาได้เยอะไหม6 อันเอง
หกอัน
นี่ค่ะลุยเก็บลุยได้เยอะมากๆเลยค่ะลุยนี่ ลุยค่ะ ลุยทั้งตะกร้าเลยค่ะ ว้าว
ป่าชายเลนคือระบบนิเวศที่ประกอบไปด้วยพันธุ์พืช พันธุ์สัตว์หลากหลายชนิด ที่ดำรงชีวิตร่วมกันในสภาพแวดล้อมที่เป็นดินเลน น้ำกร่อย มีน้ำทะเลท่วมถึงอย่างสม่ำเสมอ ป่าชายเลนพบได้ทั่วไปตามพื้นที่ชายฝั่งทะเล บริเวณปากแม่น้ำ อ่าว ทะเลสาบ ลำคลอง และเกาะที่มีน้ำทะเลท่วมถึง เมื่อกระแสน้ำในแม่น้ำลำคลองไหลลงมาปะทะกับกระแสน้ำในทะเล เมื่อน้ำนิ่งจึงทำให้ตกตะกอนลง ทำให้เกิดแผ่นดินโคลนหรือเลนบริเวณท้องอ่าว ดินเลนหรือดินโคลนนี้มีลักษณะเหมาะสมแก่พันไม้ต่างๆที่ขึ้นตามป่าชายเลน เช่น โกงกาง รุ่ยหรือถั่วขาว ขลู่ ไม้แสม ไม้โปรง ไม้ตะบูน แคทะเล จาก ชะคราม เป็นต้น ในประเทศไทยของเรามีพันไม้ป่าชายเลนถึง 81 ชนิดด้วยกัน โดยไม้เหล่านี้สามารถแพร่พันธุ์ด้วยเมล็ดโดยทางน้ำได้เป็นระยะทางไกล เมื่อเมล็ดของไม้เหล่านี้ลอยไปติดอยู่ตามแผ่นดินโคลนหรือเลนที่เกิดขึ้นใหม่ ก็จะพากันงอกเป็นต้น ในไม่ช้าก็จะเต็มไปด้วยต้นไม้ กลายเป็นป่าทึบ เมื่อป่าเหล่านี้เจริญเติบโต ก็จะก่อให้เกิดแผ่นดินเลนผืนใหม่ต่อไปนั่นเองค่ะ
นี่คือรุ่ยที่เราเก็บกันไปเมื่อกี้เราเอาไปปอกแล้วก็ต้มเสร็จแล้วค่ะ
อ๋อต้มแล้วอันนี้คือพร้อมทำอาหารเลย
ใช่แล้วค่ะความขมไม่มีแล้ว
งั้นแบบนี้เรามาลงมือทำกันเลยดีไหมคะน้องๆ
ได้ค่ะ
ว่าแต่น้องๆล้างมือกันหรือยังคะ
ล้างแล้วค่ะ
โอ้ดีมากเลยอย่างนั้นใครจะเป็นคนหั่น
หนูครับ
โอ้โห ได้เลยค่ะ
ส่งเขียงให้เลย
ช่วยกันนะคะ
สิ่งที่เราจะหั่นก็คือหอมใหญ่นะคะเราจะหั่นหัวหั่นท้ายก่อน
นี่
เอาเปลือกสีน้ำตาลออก
ระวังเข้าตา
ใช่แล้ว
พี่ไก่ครับมะเขือเทศหั่นยังไงครับ
ครับเดี๋ยวพี่สอนให้เอามีดตัดตรงหัวมันออกก่อนค่ะ
ค่ะ
ระวังมือนะ เสร็จแล้วเราคว่ำลงเลยตัดตรงกลางเลยนะตัดลงไป
ใช่แล้ว
ใช่แล้ว ระวังนิ้วนะคะ
ค่ะพี่ไก่คะพวกเราหั่นหอมเสร็จแล้วค่ะ
โอ้โหเก่งมากเลยค่ะเร็วมากเลยต่อมาเราหั่นมะนาวต่อเลยค่ะ
ได้ค่ะ
หั่นกันเป็นไหมเอ่ย
หั่นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เราไม่เอาขั้วนะ เราจะขยับออกจากขั้วนิดนึง หั่นข้างๆถูกต้องนั่นแหละ ระวังนิ้วนะคะระวังนิ้วนะ
ได้ค่ะ อู้พอเห็นมะนาวแล้วซิซาดเปรี้ยวเลยอะ
ดูจากเครื่องเรานี่น้องๆคิดว่าวันนี้เราจะทำอะไรกันคะ
ต้องมีเหมือนน้ำยำหรือเปล่าคะ
ถ้า
ยังไม่บอกดีกว่า
อุ้ย
เดี๋ยวเราทำให้เสร็จแล้วแล้วเรามาทายกันว่ามันคืออะไร
ได้ค่ะ
ต่อมาเราหั่นผักโรยค่ะ
ได้
ปุ๊บคราวนี้เราก็หั่นเป็นท่อนๆไม่ใหญ่ไม่เล็กหั่นขึ้นช่ายดีกว่า
ได้ค่ะ
ค่ะเราจะตัดตรงโคนออกนะคะใหญ่
หั่นยังไงล่ะคะ
ประมาณเท่านี้
แล้วระหว่างนี้เราทำอะไรรออีกได้บ้างไหมคะพี่ไก่
หั่นเสร็จแล้วอย่างนั้นเรามาผสมน้ำยำกันดีกว่าค่ะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวพี่จะแบ่งฝั่งให้ฝั่งนี้ทำน้ำยำนะคะแล้วเดี๋ยว
ได้ค่ะ
ฝั่งนู้นพี่จะให้ผสมแป้ง
ค่ะ
เอาช้อนคนเลยค่ะ
นี่เราจะคนไปเรื่อยๆก่อนนะ พี่ไก่คะคิดถูกไหมนะสองคนนั้นไปทำน้ำยำ
ชักเริ่มน่ากลัวแล้วค่ะ
ปลอดภัยที่สุดเลยค่ะสองคนนี้
ใช่ค่ะปลอดภัยที่สุดในโลกเลยค่ะ
นี่รสชาติเป็นยังไงคะน้องๆ
แซ่บแซ่บ
อย่างนั้นเรามาใส่ผักที่เหลือกันเลยค่ะ
ได้เลยใส่
ใส่ตามที่ชอบเลยนะคะชอบกินก็ใส่เยอะไม่ชอบก็ใส่น้อยนะคะ
พี่ไก่ครับแป้งใช้ได้ไหมครับ
โอ้พอดีเลยค่ะ
เราสามารถทอดได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะมันว่าน้ำมันก็ได้แล้วค่ะพี่ไก่
อย่างนั้นเราลองเอาลุยนะคะจุ่มลงไปให้ทั่วเลยเอาให้ทั่วชิ้นลุยเลยแล้วก็หย่อนลงไปในน้ำมันค่ะ
ค่ะ อ๋อได้ค่ะเคโรลองเลยครับ
ลองเลยหยิบมาทีละชิ้น
เคโรใส่ลงมาได้เรื่อยๆแล้วนะครับ
มันหน้าตาดูกรอบๆมากเลยครับ
มันต้องกรอบมากเลยใช่ไหมคะ
ครับ
ว้าว
แล้ว ทอดรุ่ยเสร็จแล้วเรามาทอดกุ้งต่อกันเลยค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
เคโลเดี๋ยวพี่ช่วย
ดีเลยครับ
มาเลยค่ะนินิวระวังด้วยนะ
เทเลยค่ะ จุ่มลงไปให้ทั่วตัวเลยค่ะหย่อนลงไปเลยเก่งมาก
ใส่ลงเลยค่ะ
นี่นิวทอดเยอะๆนะเดี๋ยวพี่จะกินให้หมดเลย
หมดแล้ว โอ้โห
ได้เลยค่ะพี่เบย่า
อุ้ยพี่เบย่าเขาจะกินคนเดียวหรือเปล่าคะนินิว
เฮ้ยไม่ได้นะแบ่งให้พวกเรากินด้วยนะพี่เบอย่ากินหมดนะ
ไม่แต่นี้นิวพูดแล้วนะว่าเดี๋ยวจะทำให้พี่กินหมดเลยอ่ะ
เอาแล้ว
แบ่งกันกินละกัน
มาด้วยกันมาด้วยกัน
แบ่งกันก็ได้
เดี๋ยวคนอื่นอดกิน
ลงแล้วนะคะน้องๆ
ลงแล้วค่ะ
1 2 3
โอ้
ตกไปแล้วตัวหนึ่ง กุ้งเต้นค่ะกุ้งเต้นกุ้งมัน จนตกเวทีเลยค่ะ
แสดงว่ากุ้งสดไงคะน้องๆ
ใช่ค่ะกุ้งมันยังไม่ตายค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเรามาจัดจานของตัวเองกันเลยดีกว่าค่ะเดี๋ยวขอจานให้แต่ละคนเลยค่ะ
ได้ค่ะ
วางสลับกันก็ได้
มีการตกแต่งจานนะคะเพื่อให้น่ากินมากยิ่งขึ้น ใส่ทุกอย่างเลยใช่ไหมคะน้อง
ๆค่ะ จัดจานให้สวยงาม
ยำนี้นี่ถ้าเอาไปขายนี่ขาดทุนเลยนะคะเนี่ยเครื่องเยอะมากเลยค่ะน้อง
ๆของเคลอเสร็จแล้วครับ
ของนี้นิวเสร็จแล้วค่ะ
ของเบย์ก็เสร็จแล้วค่ะตามมาติดๆเลย
อย่างนั้นเรามาชิมกันดีกว่า
ทำไมพี่ไก่ถึงเลือกทำอาหารจานนี้คะ
เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยค่ะจะทำเป็นของหวานเหมือนที่เราได้ชิมเมื่อเช้านี้
ค่ะ
ค่ะพี่ก็เลยนำรุ่ยมาลองทำเมนูที่เหมาะกับคนรุ่นใหม่แล้วก็เหมาะกับเด็กๆด้วยค่ะ
อ๋อ
ใช่แล้วค่ะน้องๆก็เลยออกมาเป็นจานที่หน้าตาอร่อยจานนี้นั่นก็คือยำลุยรุยแซ่บนั่นเองค่ะโอ้โห
เห็นแล้วอยากกินแล้วครับ
อย่างนั้นรออะไรกันล่ะคะกินกันเลยค่ะ
ได้ค่ะ สุดเลยค่ะ
ครีมแช่
กรอบนอกนุ่มในเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ยำรุ่ยลุยแซ่บเนี่ยผ่านไหมคะ
ผ่านค่ะ
ชื่นใจเลยค่ะ
รสชาติของรุ่ยนะครับมันก็แบบกรอบๆนุ่มๆดีครับ
มันแบบซีดซาดเผ็ดซีดแล้วก็แบบกรอบนอกนุ่มในคือแบบอร่อยลงตัวกันหมดเลยค่ะ
แล้วพอกินกับน้ำยำใช่ไหมคะ ลงตัวค่ะ
สมชื่อใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้นินิวกับเคโรเป็นยังไงบ้างครับได้มาอาสาพาลุยกับพวกเรารู้สึกยังไงบ้าง
สนุกมากเลยครับ
ครับ
สนุกที่สุดในโลกแล้วค่ะ
โอ้
และยังได้รู้อีกด้วยนะคะว่าต้นรุ่ยเนี่ยรากของมันนะคะจะดูดซับแร่ธาตุแล้วก็สารอาหารที่อยู่ในน้ำค่ะ
เก่งมากเลยค่ะแล้วเราจะพบต้นรุ่ยได้ที่ไหนบ้างคะ
ต้นรุ่ยเหรอคะน่าจะอยู่บริเวณที่มีน้ำเค็มหรือเปล่าคะ
บริเวณที่มีน้ำเค็ม มักจะเป็นที่ไหนคะ
ป่าชายเลน
ถูกต้องค่ะ
เก่งมากค่ะน้องๆโอ้โหวันนี้ก็ถือว่าเราได้มารู้จักพืชพื้นบ้านอีกหนึ่งชนิดนะคะซึ่งเด็กสมัยนี้ก็ไม่ค่อยรู้จักกันแล้วนะคะต้นรุ่ยแต่วันนี้พวกเราโชคดีมากๆเลยค่ะน้องๆที่พี่ไก่นะคะชวนพวกเรามาเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับรุ่ยแล้วก็สอนพวกเราทำอาหารอีกด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
แถมวันนี้เราได้กินแกงบวชรุ่ยแล้วก็รุ่ยเชื่อมด้วยค่ะเยี่ยม
เยี่ยมเลย
ยกนิ้วให้เลยค่ะสองข้างเลย
โอ้โหเคเราได้ไหมครับ
ได้ครับ
วันนี้พวกเราขอบคุณพี่ไก่มากๆเลยนะคะ ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของรุ่ยค่ะ วันนี้สนุกแล้วก็มีความสุขมากๆเลย ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ยินดีค่ะ
วันนี้เวลาก็หมดลงแล้วนะคะทุกคนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะหม้อข้าวหม้อแกงจะพาไปทำอะไรที่ไหนต้องติดตามชมให้ได้นะคะสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
มาหาของดีถิ่นเรา กับข้าวกับปลาน่าทำ มารวมสร้างสรรค์ทำกิน อิ่มจังหม้อข้าวหม้อแกง